สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างจำนะคะ ลูกค้าเป็นรถกระบะนะคะ ที่สายทำกินชอบกันมากๆเลยนะคะ เกษตรกรนะคะ ลูกค้าทำสวนทำไร่ชอบกันเยอะมากๆเลย เพราะว่าคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หนึ่ง ปีขับฟรี เก้าสิบ วันได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น TOYOTA REVO SmartCab เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าสภาพคือสวยมาก คันนี้เป็นโฉมที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าตัดด้วยโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าดีไซน์ของเขาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ แล้วก็น่าใช้งานเหมือนกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้จะได้ล้อแม็กไปเลยนะคะ ล้อแม็กของโตโยต้าเลยนะคะ ในส่วนของสภาพยางนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวๆเลย ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ สายทำกินชอบกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องขับดีมากๆ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ในส่วนของด้านบนค่ะ กระจกตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ โครเมียมนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับประตูก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ สภาพคือสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์สภาพตามการใช้งานเลยนะคะ อาจจะมีบรรทุกบ้างเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่จะดูไว้ใช้งานจะบอกได้เลยว่าคันนี้เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนร่วมได้เลย สามารถซื้อรถคนเดียวได้เลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนด้านในนะคะ ว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.
ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าให้ดูกันแบบว่าชัดๆเลยนะคะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถควบคุมในส่วนของอ่าเครื่องเรียกความบันเทิงได้จากพวงมาลัย สามารถรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเหมือนกันนะคะ ในส่วนคอนโซลกลางที่เขาให้มานะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี คันนี้รองรับมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้จากคอนโซลกลางได้เหมือนกันนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นแอร์แบบ manual แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าสภาพสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของเบาะค่ะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำดูแลรักษาง่ายนะคะ ลูกค้าแล้วก็สภาพยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้เป็นแคปนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะ ลูกค้า เปิดได้ เก้าสิบ องศานะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังจอจะเป็นที่รองนั่งหนังนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ บอกได้เลยใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานจะบอกได้เลยว่าคันนี้เอาไปนะ ลูกค้าทำเงินได้เยอะแน่นอนนะคะ ลูกค้าเพราะว่าสภาพสวยใช้งานกันแบบยาวๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมในสองห้องเครื่องนะคะ ลูกค้า ห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ แผ่นเพจยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย ห้องเครื่องสะอาดนะคะ พร้อมใช้งานมากๆ รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดกรเลขไมล์แน่นอนนะคะ ลูกค้าได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเจ้า TOYOTA REVO SmartCab เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว E นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหาหรือลังเลอยู่นะ จะบอกได้เลยว่าต้องรีบนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้มาไวไปไวมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นลูกค้าออนไลน์ไม่สามารถเข้ามาชมได้ที่หน้าร้านนะคะ ของเรามีทั้งหมด ห้า เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพชรบุรีนะคะ แล้วก็จะมีเพจเพชรบุรี เพจชะอำเพจหัวหิน แล้วก็เพจสาขาราชบุรีนะคะ ตอนนี้เรามีส่งรถแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ลูกค้าใครที่อยู่จังหวัดไหนอยากได้รถจากทางบอยรถบ้าน ตอนนี้บอกได้เลยว่ามีครบจบทุกรุ่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะจามแล้วก็เจ้ารีโวนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ